สวัสดีครับพี่น้อง อ่า อ่อมกบพี่น้องมื้อนี้ นี่วัตถุดิบมัน แนะนำวัตถุดิบให้พี่น้อง เบิ่ง ตะไคร้พี่น้อง อันนี้ข่า อันนี้พริก เออ ผมใส่พริกแห้งมื้อนี้พริกน้อยก็จังใส่อีก อันนี้กระเทียมแล้วแต่ผู้สิใส่เนาะครับหัวหอม เอามาตำพี่น้อง ใส่ลงไปเลยต้องพูดพร่ำทำเพลง ใส่ไปไอ้นี่ไปซะก่อนพี่น้อง ซุมมันตำอ่าตำกันพี่น้อง นี่ครับ พริกแห้งข่าตะไคร้ กระเทียมหอมหัวแดงใส่ทีหลัง ตัวนี้ไว้แต่ใส่ในหม้อเนาะพี่น้อง นี่วัตถุดิบคือกบพี่น้องอ่อมกบ นี่ อ่า เดี๋ยวเผา ตำอันนี้แล้วก็สิเผาพี่น้องนี่ก่อไฟ เตาแก๊สเบิดมื้อนี้ใส่เตา ฟืนเลย อ่า ตำไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้องใส่เกลือจักหน่อยกัน ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งอืม ตามบาทนี่พี่น้องใส่เวลาจักหน่อยเอาติดตามครับ นี่ได้ประมาณนี้พี่น้อง ตำมาระยะหนึ่ง โอ้ยหอมกรุบเลยเอา หอมใส่เลยหอม หอมหัวใส่เลย มันหอมเติมกัน นี่ อากับเอามันมุนหลวด ของผมพอแล้วพี่น้องซ้ำนี่ เอาบาทนี่ ขั้นตอนสำคัญพี่น้อง เผาเผากบ เผากบพี่น้อง นี่ ไฟลุกๆนี่เผาเลย นี่ เผาเลย อืม นี่ครับ เหมือนเผาให้สุกพี่น้องเพิ่นว่า เผาหนังมัน นี่คือเคล็ดลับพี่น้องเคล็ดลับเคล็ดลับ ไอ้แกะข้าวเพิ่นว่า นี่พี่น้อง นี่เผาแล้วครับนี่ เผาประมาณนี้พี่น้องพอเหลืองๆพอตึงๆเนาะเขาเอิ้น แกะข้าวสุดยอดเลยพี่น้อง ตัวไปซับจะข้าวพี่น้องซับล้างซับทำความสะอาด อย่างดีใส่ถ้วยมาบาดนี่พร้อม เตรียมผักมาพร้อม ได้การพี่น้อง ไปครับ มาพี่น้องบาดนี่ สับเป็นตอนมาแล้วพี่น้องข้าง ขึ้นเตาแล้วไฟก็ลุกอยู่แต่ว่าลมแห้งขนาดได้กินบ่ดูนี่ เอา มาแล้วพี่น้องขัวใส่กับ เครื่องที่เขาตำไว้นี่เลยพี่น้อง โอ้ยปากสั่นเนี่ย เพียงหน่อยขอโทษขออภัย โอ้โอ้ยห่อนอยู่ตัว ห่อนอยู่ห่อนอยู่ ขัวใส่ ขัวให้มันคลุกคลิกสักหน่อยพี่น้อง นี่ ยังเติมน้ำไปเลย มันสุกบ่ยากเลย จังหวะนี้เติมน้ำขัวขัวมันคลุกคลิกจังหน่อยให้มัน ขัวให้มันเข้ากับเครื่องหอมๆจังหน่อย ให้มันที่ เกรียมๆมันใหม่เลยพี่น้อง ให้มันใหม่ มันหอมตัวความข้าวนี่หายไปโดยปริยายครับ โอ้ แนะนำผัก ต้นหอมพี่น้องต้นหอมแล้วก็ผักอีตู ใส่ผักไผ่ผัก บัก แข้งบักเขือก็ได้ใส่หอดบักหุ่งได้พี่น้อง ใส่ไปเลยจังหวะนี้ หัวข่าข่าเอ้ยตะไคร้ที่ห่ออันนี้มากใส่ไปเลย ผักอันต้นหอมนี่ เด็ดเด็ดจังหน่อยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย กระแยงผักกระแยง เด็ดจังหน่อย ใส่ลงไปเลย ผักนั่งเลือดพี่น้องได้มา เด็ดเด็ดยังไง ต้องไปหั่นมันดี เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง บ่ต้องหยังมากมายใส่ลงไป คนยังไง ไฟแห้งอยู่ ใส่ได้อยู่ในว่ามันสิบ่ได้กินพี่น้องไฟ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้องเป็นส่วนอย่าง <laughs> รอบเป็นจังซี่พี่น้อง บ้าน บ้านที่ทาง หลังบ้านพี่น้อง ที่เด็ดอย่าลืมใส่พี่น้อง น้ำล้างโคก จวดลงไป ข้าวคั่วใส่ก่อนเลยพี่น้องมัน เพื่อมันสิสุก คนมักแบบ ข้นๆก็ใส่ได้หลายโหลดข้าวคั่ว บ่เห็น โอ้ย หอมกรุบเลย นี่แหละสูตร โบราณของแท้ อ่อมกบ อ่อมกินผักมันพี่น้อง <coughs> ผงชูรส ใส่ไปเลย ที่เด็ดพี่น้องปลาแดก ใส่ลายเข้ม ใส่พอดีพองาม เลี้ยวเดี๋ยวครับ รอ ให้ผักสุก เอาไปกินได้เลยสุกเร็วเดียว นี่ มักแขนก็บ่ต้องเติมน้ำพี่น้อง กบมันสุกแล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนั้นมันไม่เติมน้ำไป ภาพอาจสิบ่ ชัดเจนไปไหน ขอโทษขออภัยโอ้ยหอมขนาด จุกฝืนใส่ แบบนี้เลยพี่น้อง ตั้ง นี่เลย โอ้ คักคักคัก เอาติดตามครับงั้นนี่จะเข้า <coughs> โอ้ เอาบานนี้มาเบิ่งพี่น้องเฮ้ย ปึ้ง สุดยอด โอ้หอมขนาด ไปขึ้นถาดขึ้น จานกันเลย แซ่บๆกันเลยทีเดียวพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง อีกเครือเนาะครับเนาะ <coughs> เอาอ่อมกบ ที่ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งต้นต้นคลิปเนาะพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ แบบข้นๆเลย ผักลวก เอาใส่กับข้าวเหนียวสิบบาทมาแซ่บๆกันเลยเด้อ ก่อนที่ชมคลิปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เก่า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเอาบรรยากาศหลังบ้านมานี่ กับอ่อมกบฮ้อนๆเบิ่ง มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกัน อืม อ่อมคุย แบบคุยพี่น้อง โอ้ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน อืม เสียงเขาตัดต้นไม้พี่น้อง ดังนิดหน่อย นานเลิกงานเถอะ หาโมงยังบ่เลิก โอ้คักพี่น้อง แต่บ่แซ่บฟ้าวไปหาหมอโลดคัก ทั้งหอมทั้ง นัวทั้ง หอมเครื่องหอมผักมัน ฮ้อนเด้อว่ะ ห่มดีพี่น้อง ห่มต้นปาล์มเพิ่นสวนปาล์มเพิ่นทางนี้สวนยาง ต้นยางน้อย ทางหลังกองเพิ่น บ้านพี่น้อง บ้าน กบเปื่อยดีฮะ กบ กลางกลางพี่น้อง โอ้ฮ้อนเป่าก็ได้ ลมดีคักไว้เป็นสิบ่ได้ กินแต่ว่าไฟ สุมเข้าแบบแห้งพี่น้อง น้องเปรมข้าไปเล่น ผมว่าเลย โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่แกงก็ได้ข้าวก็ดี นี่ ข้าวฮ้อนพี่น้อง แกงก็ฮ้อน แล้วค่อย มะระพี่น้อง กลมลำลำ อืม สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บคัก โอ้ แซ่บสำหรับผู้เคยกินเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้บ่เพิ่นบ่กินกบบ่บ่แซ่บแล้ว เมนูนี่วัตถุดิบสิเป็นปลาก็ได้เด้พี่น้องเป็นปลาเป็นเนื้อเป็น ปลาไหลเป็นนี่ได้เบิด แกงอ่อม เป็นง่ายๆ วัตถุดิบมีอยู่แล้วเฮ็ดคราวเดียวพี่น้องบ่ถึงชั่วโมงก็ได้กิน ไฟดีนี่แป๊บเดียว เย็นดีพี่น้องร่มรื่นทำมาห่มปาม พักไว้ หาหกหกนาทีอยู่ในพี่น้องยังมากินนี่จนแกนโจโก้มันก็ยังฮ้อนอยู่คือเก่า ไฟดีครับ ชนิดแบบ บ่มีผักเลยโจะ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  ผักกันเนี่ย ใส่เข้าไป อ่อมกุ้ยพี่น้อง เมนูนี้เปลืองข้าวขนาดเด้อพี่น้อง แซ่บคัก กินพวมฮ้อนฟ้อนพวมเมาอีดีนี่ มันจึงแซ่บพี่น้อง อืมมาละ อืม โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม ใส่ฮ้อนบักหุ่งพี่น้อง มันหวาน อืม มันหวานนัวๆเลย อืมฮ้อน เนี่ยครับเปิดเลย กบสามตัว บักใหญ่เลย ผักเบื่อดีครับ อืม โอ้ย อุ้ยคักแก่แด่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ย อ่อมกบใส่ผัก บักหลายเนาะพี่น้องใส่เบิดสวนเลยอุ้ย เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ มักก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ <coughs> คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้อง อ่อมกบใส่ผักหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ